สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ว่าผมนะฮะก็อยู่กับผม Rivth28 นะผมซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาทำอะไรดีเนาะนะครับใน Unturned The Series ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจให้ผมนะฮะ แต่ที่รู้เราเป็นพนักงานบริษัทที่แบบว่าหน้าตาดีคนหนึ่งนะฮะแต่ว่าไม่อยู่แล้วบริษัท <laughs> อยู่ไม่ได้โอเคมีเสื้อผ้าผมผมต้องทำการแบบว่า ฆ่าพวกนี้ก่อนนะอุ๊ย เห็นไฟเหรอครับ เห็นไฟเหรอไม่ตายด้วย ไม่ตายเหรอครับผมอุ๊ยมีลูกธนูฮะซึ่งเราไม่มีปืน crossbow ผมคุณผู้ชมครับ ซึ่งใน part นี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมผมก็จะไปตามหาเลื่อยเหมือนเช่นเคยนะฮะ ผมคิดว่าผมคงต้องขับรถออกไปต่างจังหวัดอีกหนึ่งรอบนะฮะ เออ เออ เออหัวแตกครับผมเนี่ยตอนนี้ ในบ้านมีซอมบี้ไหมเอ่ยนะครับ อ่าเมื่อ part ก่อนเนี่ยนะครับก็มีคนมาบอกผมว่า อ่าพี่ริวครับหรือว่าคุณริวนั่นแหละนะฮะก็คือบอกว่า อ่าคุณอย่าอะไรวะ อย่าอย่าอะไรวะอย่าอย่าอย่าแม่งเลยนะครับอย่าเอาไอ้อะไรวะอย่ามาสร้างบ้านไว้ในแบบว่า สถานที่ที่มันมีคนก่อสร้างไปแล้วผมนะเช่นพวกบ้านอย่างเงี้ยครับอย่าเอามาไว้นะครับเพราะว่า ในนี้เนี่ยจะมีซอมบี้เกิดได้นะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งผมก็ เดี๋ยวผมขอหาที่ตั้งแคมป์ก่อนนะ ผมเคยไปดูอ่าเขาจะตั้งแคมป์กันบนจุดสูงๆของผมนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวเนี่ยก็ ตั้งตรงไหนดีวะริมน้ำอะครับ เฮ้ยตรงบริเวณนี้ก็ได้อยู่ครับผมนะบริเวณริมริมน้ำนิดนึงครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีซอมบี้สักเท่าไหร่นะครับหรือไม่ก็จะเป็นบนยอดนี้ดีไหม เฮ้ยบนยอดนี้ก็ได้อยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งในผมจะเอาบนนี้แหละครับผมเป็นที่เป็นแคมปิ้งของผมนะฮะ วางไปโอเคซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมก็จะนำอันนี้มาทำนี่ครับผมนะซึ่งในวันในวันนี้เนี่ยแล้วก็มาตั้งแคมป์กันตรงนี้แล้วกันนะฮะ จะผมอยากใช้ชื่อคลิปว่าอ่าอะไรวะ อืมไออันนี้บังเกอร์บังเกอร์ อ่าเราจะตั้งเป็นนี้เราไว้ครับคุณผู้ชมครับ อ่าสุดยอด เยี่ยมไปเลยเราสามารถย้ายได้ครับผมนะฮะโอเคซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะใช้ชื่อคลิปว่าการเริ่มต้นแคมป์ใหม่ดีปะวะเออสักช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันอีกทีหนึ่งครับผมซึ่งกล่องในตอนนี้เนี่ยผมก็ ยังใช้ไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชม ผมว่าผมจะเอาของไปไว้ในบ้านก่อนนะหรือว่ามากองไว้ตรงนี้ก่อนดีวะคุณผู้ชมครับ มากองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปหาของดีไหม ก็ดีนะฮะ เช่นผมจะเอานี้ไปครับเอ้ยเอานี้ลงไว้ฝึบ แล้วก็เอาที่มันยังไม่ค่อยจำเป็นฮะซึ่งอะไรไม่จำเป็นบ้างวะเนี่ย มันจำเป็นตั้งหลายอย่างกินแม่งเลยฮะคุณผู้ชม อ่าพวกอันเนี้ยกินดีไหม ทิ้งไว้นี่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ทิ้งไว้นี่ฮะ นี่มานี่ อันนี้กินเลยครับ เดี๋ยวผมขอกินแล้วก็จัดเรียงของอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับคุณผู้ชมอาหารทิ้งไว้นี่ครับ ชึบ อันนี้ไว้ตรงนี้นี่อย่างนี้ครับ คือเราจะได้มีพื้นที่ในการเก็บของเพิ่มขึ้นนะฮะคุณผู้ชม candy candy บง candy bar โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเนาะอันนี้ เราก็ทิ้งของกันไว้นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ มีดนี้ต้องใช้ป่าวะก็ต้องใช้อยู่นะครับ ขวานเนี่ยมันจะพังแล้วด้วยเอาไว้ตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ก่อนนี้ชิบอ่าโอเค อืมตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ชิบ แล้วก็หาอะไรมาใส่อีกหนึ่งช่องครับอันนี้ อ่าใช้ได้ อันนี้ไปเก็บของได้อีกหนึ่งช่องฮะ ซึบ อืมอันนี้ครับ แล้วเบ็ดเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งของจำเป็นเลยฮะคุณผู้ชม มันไม่ใช่อะไรที่มันจำเป็นนะฮะอันนี้ก็มาเนี่ยโอเค ตอนนี้เราก็มีช่องว่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ประมาณประมาณนี้ฮะ สี่ช่องโอเควางได้ มีช่องเหลือก็พอสมควรนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเยอะมาก โอเคพอได้ปืนลูกโม่เนี่ยเราเก็บไปก่อนนะเพราะว่าผมจำเป็นพอสมควรนะครับ โอเควิ่งกลับมาก่อนผมจะไปเอาธนูด้วยครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยเรามีกระสุนอีกเท่าไหร่วะเนี่ย กระสุนเราไม่มีแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ไม่แน่เดี๋ยวผมจะเอา scope ไปเก็บด้วยนะ scope แบบไม่จำเป็นนะฮะเออนะครับเดี๋ยวจะเอา scope ไปเก็บไว้ก่อนเฮ้ยซอมบี้เกิดไวจังอะ เมื่อกี้นี่เพิ่งแทงมันไม่ใช่เหรอเออเออเกิดไวเหลือเกินมีชีสด้วย ชีสจะพังแล้วไม่ใช่จะพังนี่มันเน่าแล้วนี่เอานี่ที่โอ้โหเยอะด้วยอ่ะ ให้ตายเหอะ โอ้โหมาพร้อมกันด้วยเอาดิ เอาดิโอ้โหมากันซะเยอะเชียวนะครับ มีขนมปังแผ่นด้วย เอาเก็บมากินก็ได้นะครับคุณผู้ชม กินโชว์เลยฮะ อร่อยดีนะ สวัสดีพวกมานี่เด้มาเนี่ย อ่ารู้เรื่องครับผมนะครับตอนนี้ก็จะมาเก็บนี่ฟึบอ่าเรียบร้อย แล้วก็มีธนูอยู่หนึ่งลูกครับผมส่วนด้านหน้าเราเนี่ยที่เรา เยี่ยมอ่านะครับสุดยอดส่วนอันนี้เนี่ยผมคิดว่า เฮ้ยเราจะใช้ดีปะวะเออมันก็จำเป็นเนาะโอเคเราก็พกไปประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าเราแค่จะไปตามหาเลื่อยนะครับเพื่อที่จะได้มาไว้เลื่อยของได้นะครับคุณผู้ชม โอเคประมาณนี้ก่อน Fishing Hat ไม่เอาครับ โอเคเดี๋ยวไปดูบ้านนู้นนะฮะเผื่อจะเจอเลื่อยถ้าเกิดเจอเลื่อยนี่แจ็คพอตแตกเลยนะครับคุณผู้ชม เล็งครับเล็ง อันนี้มันติด scope นี้ได้ปะ เอ้ย เอ้ยโอ้โหอย่างดีคุณผู้ชม อันนี้ ใส่ลูกโม่ได้ปะเดี๋ยว ผมขอลอง test นิดนึงนะครับคุณผู้ชม มันใส่อันนี้ได้ปะ ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรฮะ เราไม่ได้จะใช้ scope กากๆอันนี้นะฮะ ก่อนนี้มา ชึบโอเค มันเป็น sniper ของเราไปแล้วครับตอนนี้นะครับคุณผู้ชม ไปเก็บของคืนแป๊บหนึ่งนะฮะ มีกางเกง drop อยู่ด้วยนะครับ กางเกง เวสสูทเฮ้ยกางเกงมันดูเท่ดีอยู่คุณผู้ชม โอ้โหเน่ามาก โคตรเน่าในเลยจริงๆคุณผู้ชมครับ เป็นกางเกงเหล็กเหรอครับ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าผมไม่ต้องการนะฮะ บอกเลยว่าไม่ต้องการ เก็บมาเรียบร้อย นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิปเป่งละอันนี้ ก็ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ อืม มีที่ว่างเหลือแล้วนะครับ โอเค ได้อยู่นะฮะ สวัสดีพวกอึช headshot เอ้ยเยี่ยมอ๋อนึกว่ามัน drop ลืมไปอ้าว มินี่ด้วยเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ผมไม่ได้จะเอาเอามาใช้ไปสองอันนะครับผมจะเอาลูกธนูมันครับผมเพราะว่าในแต่ละอันเนี่ยมันจะมีลูกธนูอยู่นะครับนี่ประมาณนี้ครับ เอานี้ออกเดี๋ยวเออเอากระสุนปืนออกแล้วก็ทิ้งอันนี้ไปครับเพราะว่า มันเป็นของกากๆนะฮะ เก็บลูกธนูธนูมาแล้วนี่พิกอัพอันนี้เรามีอยู่แล้วครับผมในตู้มีอะไรไหมมีเสื้อมีหมวกครับผมนะฮะ ประมาณนี้เนาะ กระสุนปืนนี่คิวเลียนเอามาเลยครับอย่าได้รีรอ ประมาณนี้นะฮะส่วนเอออันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าต้อง กินบางสิ่งบางอย่างไปหรือไม่ก็ทิ้งเดี๋ยวค่อยทิ้งก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะเป็นในการดำรงชีวิตของเรานะฮะอุ๊ยอันนี้ แต่เราไม่อยากได้โอเคไป let's go man yeah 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 โอเคผมนะยาเราคงไม่ต้องใช้อะไรมาก เอาไปแค่นี้ก็น่าจะเกินพอแล้วนะครับ yeah let's do it man เดี๋ยวเดี๋ยว รถเราต้องซ่อมเปล่าวะเดี๋ยวเราค่อยไว้ซ่อมตอนที่มันแบบว่าใกล้พังก็ได้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะกลับมาทางนี้ถูกหรือเปล่าแต่ว่า เราก็จะทำไว้นะฮะอีอี ซ้ายมือเนี่ยไอ้ขวามือเราเนี่ยจะเป็นการเข้าเมืองนะฮะ เราก็จะออกไปนอกเมืองกันเลยพวกโอเค ซึ่งผมจะออกไปนอกเมืองแล้วนะครับบีบแต่เอาเลิกเอาใช้สามทีนี่เป็นไง นะครับผมก็เป็นการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เราไม่ต้องหวังจะเจอลูกมงลูกเมียนะครับผมเพราะว่าผมไม่มี <laughs> นะครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอัดไปตั้งนานนี่ผมดูลืมดูเสียงเลยครับแป๊บนึงนะครับเอาละฮะหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับผมนะถ้าเกิดชอบใจผมหรือว่าชอบคลิปนี้มากๆหรือว่าชอบให้ผมทำแนวนี้ผมก็สามารถคอมเมนต์บอกหรือว่ากดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้หรือว่าสมัครรับข้อมูลไว้เนี่ยอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ผมยังไม่ได้ยินเสียงแล้วครับผมนะครับเอ้ยเราเปิดไฟทิ้งไว้ดีกว่านะโอเคจะได้สว่างแบบโล่งโจ้งนะฮะ มา คุณทำอะไรก็ได้อย่าอย่าทำลายรถผมพอผมขอร้องนะฮะ เฮ้ยมีมีเสียงมาข้างหลังปะวะ ดูก็มีเสียงมาข้างหลังนะฮะทิ่มหัว หัวไม่โดนไม่โดน หัวจ้าทิ่มหัวจ้าทิ่มหัวจ้า เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ตายยากจังวะ อึดมากโอเค แล้วก็เดินทางตามหาเลื่อยต่อครับผมนะครับ เฮ้ยร้านปืนเยี่ยม ซึ่งในรถนี่มันเก็บของไม่ได้เหรอวะ เออแปลก ผมเคยไปเล่นเกมไหนมาวะเนี่ย อันนี้เราเหมือนเดิมว่าผมนะ step เดิมครับผมไม่ได้จะเอาปืนเนี่ยผมจะเอากระสุนนะครับโอเค ถอดออกมาฮะ แล้วก็ทิ้งมันไปเยี่ยม เยี่ยวเยี่ยวสกดาวเยี่ยวโอเคนะครับเอ้ยผมไม่ได้จะใช้ปืนผมจะใช้มีดฮะเอามีดมาครับเหมือนเดิมครับ มานี่แล้วก็ reload กระสุนปืนไปฮะกด Y โอเคไม่ใช่ <laughs> จะกด Y กด G แล้วก็แล้วแต่คุณนะฮะ ทำลูกกระสุนระเบิดจะด้วยแต่ว่าเราไม่ทำฮะ กระสุนปืนรวมกันไว้ครับแล้วก็ อ่าโค้ด magazine ผมเจ้ามาทำไมวะ ผมไม่ได้จะเอาปืนนี่แล้ว หรือผมไปเผลอเก็บมาวะเนี่ย ผมเก็บมาทำไมวะนั่นช่างแม่ง โอเคครับผมนะฮะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ กระสุนปืน อืมเอาแล้วเก็บดีวะเนี่ย แล้ววันนี้ก็อันนี้ขึ้นไปเก็บครับโอเค ได้อยู่ ประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผมเนี่ยอ้าวนึกว่าจะเช้าโอ้ยจะเช้าแล้วเยี่ยมโอเคนะครับเราจะไม่ต้องอยู่กับแบบว่าที่แบบมืดมิดนะฮะ มืดมิดมืดมนคนสงกรานต์นะครับเกี่ยวอะไรกันวะ อันนี้โค้ด magazine ไม่เอาหรอกเอามาทำบ้าอะไรนะครับโอเคผมเนี่ยไปตามหาเลื่อยต่อดีกว่าครับผม สวัสดีพวกขอยิงหัวหน่อยนะ เรียบร้อยครับผมโอเคซึ่งเอ้ยร้านยา มีนี่อีกแล้วผมซึ่งเหมือนเดิมครับ step เดิมนะฮะ ลูกโม่เราก็ไม่ได้ใช้เยอะหรอกแต่ว่า เราแค่อยากได้เฉยๆนะฮะเราเป็นคนโลภมากลาภหายครับผมทุยโอเคมาเนี่ย กด Y ครับ เนี่ย ใส่กระสุนไปเรียบร้อยโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แต่บนไม่มีแล้วโอเค อันนี้ reload ครับผม อันนี้เป็นร้านยาผมซึ่งยาบางชนิดเนี่ยเรามีเยอะแล้วครับผมในบ้านเรานะฮะเอ้ยในร้านไม่ใช่ในร้านในในในนี่เราครับผมนะในคลังของเรา ซึ่ง บางทีที่ต้องการนี่แม่งแทบไม่มีเลยนะครับ ที่ไม่ได้ต้องการนี่มีมาจ้าง โอเค อะดรีนาลีนนะครับ antibiotic ปะเยี่ยม นี่เป็นยาผมนะกินแบบว่าจะได้เพิ่มไอ้หลอดสีเขียวนะฮะใช่ป่าวะไม่รู้ ลาลาสวัสดีจ้าขอ up skill แป๊บนึงนะฮะ มีเจ็ดสิบเอ็ดแล้วโอเค อันนี้ โอเคขาดอีกเอ้ได้อีกสามสิบฮะอันนี้คือการว่ายน้ำซึ่งผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากจะว่ายน้ำเลยนะฮะก็เก็บไว้ก่อนโอเค นะไปดูในบ้านนี้ดีกว่าผมนะครับในบ้านบางบ้านเนี่ยเขาอาจจะเปิดแบบว่า อ่ามีการไอ้นี่ มีการเลื่อยมงเลื่อยไม้แบบว่าบ้านเป็นช่างไม้อะไรเงี้ยซึ่งเมืองนี้ผมว่าผมเคยมาไหมผมไม่เคยมานะฮะสำหรับเมืองนี้นะฮะ ผมอยู่แต่ในเมืองผมผมไม่ค่อยไปไหนหรอกนะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต่างจังหวัดแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากมายนะฮะคุณผู้ชม ชุบ reload โอเค เวิร์บป่ะ ซุ่มเดี๋ยวขอแทงทีนึงดิแทงหน้าทีนึงดิโอเค เราจะยิงเขานะครับคุณผู้ชม อุ้ยมีกล้องด้วยแต่ว่ากล้องเราไม่ต้องการครับ เสียงจากไหนเมื่อกี้เหมือนได้ยินด้วย มาเด้มาเด้เออตายไปเด้นะหัวทิ่มเลยนะครับโอเค ซึ่งเดี๋ยวขอดูในบ้านนี้ก่อนก็ได้ ไปรษณีย์ครับที่นี่ ไม่รู้โพสต์คืออะไรไม่รู้ไปรษณีย์เปล่าไม่รู้นะฮะ เราไม่สนใจ ไออันนี้อาจจะมีก็ได้หรือเปล่า โถไม่มีตายจริง part นี้ไม่ได้เนี่ยเราจะไม่กลับแคมป์มาผมเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวไว้อ่า part หน้าเนี่ยเราก็ต่อครับผมนะฮะไปหาเรื่อยต่อนะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยผมนะว่าชอบคลิปนี้อยากให้ทำแนวนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็สามารถมาบอกกันได้นะครับผมนะฮะ นะโอเคแล้วมีอะไรอยากติเตือนหรือว่าอยากจะแนะนำสามารถแนะนำมาได้เลยผมเนี่ยผมไม่เคยว่าอะไรทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ นะ grape juice แคนเนตโซดากินหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกหิวแล้วนะฮะ ต้องดื่มโซดา เยี่ยมไปเลยพวกนะครับแล้วก็กินนี่ด้วยครับผมนะฮะน้ำองุ่นสุดอร่อยของเรา grape juice กินอีกพวกกินให้หมดเลยนะครับ แม่งเพิ่มมาหน่อยนึงเฮ้ย อ่ะกิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้า chocolate bar กินด้วย กินเนี่ยครับ chocolate bar ตั้งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยี่ยม candy bar โอเต็มแล้วครับผม General Bar ซึ่งอาหารเนี่ยตอนนี้ผมมีอะไรบ้าง เฮ้ยอาหารเราเหลือน้อยเราเหลือน้อยแล้วนี่หว่าโอเคเก็บมาก่อนครับ เก็บมาฮะหกสิบห้าโอ้เยี่ยม แต่งอาหารชั้นดีเลยครับตรงนี้นะฮะโอเค ซึ่งการเอาชีวิตรอดของเราเนี่ยถ้าเกิดเรามัวแต่เก็บของอย่างเดียวนะครับไม่ว่าเราจะมีกระเป๋ากี่ใบก็ตามนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีกล่องเก็บของใหญ่ๆเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีแคมป์แล้วมีอะไรแล้วนะฮะก็จะอยู่สบายมากๆผมยังไม่หวังแบบว่าอะไรนะผมยังไม่หวังผมจะมีบ้านผมจะมีอะไรนะครับผมเพราะว่า บ้านผมที่อยู่เนี่ยผมก็เช่าเขาอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้หวังอะไรมากมายนะฮะ แค่แบบว่ามีที่เก็บของนะฮะซอมบี้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายแค่นั้นก็พอนะครับ นะพวกชงพวกชงพวกเชื้อไวรัสอย่างนี้นะครับผมรวมถึงพวกโจรด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีนี่ยิ่งดีเลยนะครับ ไอ้บ้านนี้มันมีกระสุนปืนด้วย บ้านนี้นี่เป็นตำรวจหรือยังไงมีไม้กงไม้กวาด นะครับเฮ้ยมันไม่มีเลื่อยวะเนี่ยฮะเฮ้ย มีเลื่อยไหมครับ มีไม้กอล์ฟ อันนี้อะไรวะ กางเกงสูทบัตทอม มีเลื่อยไหมเอ่ยฉันต้องการเลื่อยเลยเลื่อยมาเลียงเลียงเอาหูฝาเตียงฮิฮิเอาขาผ่านบา โอเคผมเนี่ย อ่าเลื่อย เฮ้ยมันไม่มีเลยวะ ในร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยมันมีแต่อาหารนะครับมันไม่มีเลื่อยแน่แน่ครับผมแน่แน่ฮะ แน่แน่ทิมเลยผมเกลียดตัวสีม่วงนี้มากผมต้องยิงฮะ reload โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เฮ้ยทำไมกระสุนเรามีเยอะวะเยี่ยมไปเลยพวก เก็บมา ฮึบ วัดเดเออ หัวแตกครับผมนะฮะก็เลือดลดนิดนึงไม่เป็นไรเนาะ ปุ๊บปุ๊บเออหัวแตก เรียบร้อย เราเหมือนเป็นนายพรานอะไรทำนองนี้เลยนะครับแหมสุดยอด ตั้งท่าจะวิ่งเหรอตั้งท่าจะวิ่งเหรอครับมีไม้กวาดอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มาตามหาไม้กวาดนะครับ ร้านกาแฟโอเค เข้ามาดูผมมีเลื่อยขวางอยู่ครับผมอะไว้ตัดมือลูกค้าอะไรงี้ โอ้โอเค เอ้ยไม่ตายโอ้โหอึดมากตรงนี้ นี่แน่ไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมเออนะฮะ ฟึบ สวัสดีเบบีเบบีจ้าหุยหัวทิ่ม ร้านนี้ร้านอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นร้านพวกแบบว่าขายไอ้พวกการเกษตรนะผมนะขายพืชพันธุ์อะไรต่างๆมากมายนะครับมีบ้านนี้ถ้าเกิดไม่มีเอ้ยไม่มีเลื่อยอีกเราก็จะย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย เฮ้ยเตียงนอนเยี่ยมคุณผู้ชม เออดีได้นี้มาก็ดีครับผมเดี๋ยวเราจะไป save ไว้ที่บ้านเรานะครับโอ้ยเหี้ย โอ้โหตกใจ โอ้โห ขอโทษด้วยถ้าเกิดเสียงมันดังเกินไปนะโอ้ให้ตายจริงโอเค ไม่ตกใจแล้วเว้ยไม่ตกใจแล้วเว้ย ไม่มีอันไหน drop เลยสักนิดเลยเหรอสักนิดหนึ่งก็ดีฮะ อยู่ไหนไม้หมดไม้หมด ไม้หมดเฮ้ยเอออืม อุ้ย อันนี้พ่นน้ำพ่นน้ำเหรอ เออ reload เอ้ยเอ้ยหลบได้หลบได้ อืม อืมไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย ไม่ตายครับผมไม่ตายครับเสียลูกธนูไปตั้งเยอะอือหือไม่ตายอือหืออือหือ ไม่น่าห้าวโอ้ my goodness หนึ่งดอกเก็บมา reload แป๊บหนึ่งนะครับ สองดอกดอกที่สามอยู่นี่โอเค แม่งห่วยแตกมากๆ What the fuck เทียวเหลือนิดเดียวแล้วครับผมคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมคงต้องใช้ลูกโม่บ้างแล้วล่ะนะฮะ แม่ง ไม่ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราหานี่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับอันนี้แคมป์แล้วก่อนนะแล้วก็ไปวางที่นอนไว้นะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ก็คงเดี๋ยวจะออกเดินทางไปอีกนิดนึงเพราะว่าเอ้ย โอเคเรียบร้อยฮะ ซึ่งจริงๆใน part นี้เนี่ยผมต้องหาไอ้นี่ให้ได้ General Bar หาเลยครับผมนะหรือไม่ก็ต้องทำกล่องอีกหนึ่งกล่องฮะ ถ้าเราหาไม่ได้ผมคงทำกล่องนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราก็มีลงมีเลื่อยอยู่แล้วนะฮะ ประมาณนี้ มาไม่ได้ไม่ได้ต้องออกเดินทางอีกนิดนึงครับผมนะฮะ เราต้องออกเดินทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเลื่อยบ้านนี้ยังไม่ได้หาเลย หัวทิ่มไปเด้หัวทิ่มไปเด้ เข้ามานี่ครับ เปิดไฟทำไมวะสวัสดี สวัสดีเอ้ยเจอค้อน เฮ้ยแต่ค้อนมันเอาไปตัดไม้ไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมอย่าลืม เอ้ยอยากได้เลื่อย เอ้ย ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี เหรอ ไม่เห็นดูอะไรได้เลยห่วยแตก ห่วยแตกมากๆนี่ไม่มี อ่ ผมว่าแถวนี้ก็คงไอ้นี่แล้วผมนะอีกนิดเดียวก็คงจะเจอเรื่อยเพราะว่า มันอยู่ในเขตต่างจังหวัดเนี่ยคุณผู้ชมครับ นี่ระเบิดลืมไปชิบหายเลือดไหลเลือดไหลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย พันหลอดหน้ามืดตามัวเลยโอ้โหแทบตายโอ้ my god โอเคผมนะเดี๋ยวจะขับรถออกไปอีกนิดนึงนะครับเอาเผยพันอีกโอ้โหเลือดเต็มเลยทีนี้นะครับโอเคเรียบร้อย ไป ไปอ้าวแบตหมดเหรอ อ้าว ชิปหายแล้วไง แบตหมด โอ้ย อันนี้ก็ไม่ช่วยอะไรอีกคำแล้ว คำแล้วถ้าผมผม อ้าวแบตหมดเอาไงดีเนี่ยเอ้ย แล้วผมต้องทำยังไงกับรถดีวะครับคุณผู้ชมฮะ ตายแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมรถแบตรถผมแบตหมดครับเอาไงดีวะเราซวยแล้ว งานหยาบมากๆตอนนี้ โอ้ยแม่งเอ้ยแล้วเรา อ่า fuck you fuck you very much fuck you very much รถแบตหมดโอ้ my god เออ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  เราคงต้องเดินแล้วครับคุณผู้ชมมาตอนนี้นะฮะเดินก็ได้ แม่ง แล้วเราเราต้องมาทางนี้จำไว้ผมว่ารถสีแดงอยู่นี้นะครับถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วก็เราต้องตรงไปทางนี้ครับ แชะโอเคเรียบร้อยประมาณนี้ฮะ ขวาร้ายซะดีผมไปไหนดีไปทางนี้ก็ได้เออเดี๋ยววิ่งไปนะ โอ้ยรถแบตหมด ผมจะไปหาแบตเตอรี่รถจากไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมครับ โคตรสวยบอกเลย สวยมากๆ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเราดูแล้วนี่หว่าโอเค ออกไปด้านนอกครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไป อัพนี่แป๊บนึง อันนี้ความแรงมีดฟึบฟึบอ่าอย่างละหนึ่งครับผมนะฮะไป เดี๋ยวเราวิ่งออกต่างจังหวัดไปก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงฟาร์มโอ้โหเยี่ยม อยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อมมือเดี๋ยวถ้าเกิดมีรถคันใหม่เดี๋ยวจะทิ้งคันนั้นเลยเนี่ยแหมแต่ว่าคันนั้นอุตส่าห์เป็นลูกรักเราเนี่ยผม ไปเอาของใครเข้ามาก็ไม่รู้เฮ้ยมีเครื่องบินด้วยโอ้โห เยี่ยม โอ้ yeah baby แต่ว่า ไม่มีน้ำมันนะครับ เออไม่เป็นไรครับผมเนี่ย เฮ้ยสุดยอดนะ แล้วบ้านเรานี้มันจะใช้เครื่องบินได้ปะวะในนี้นี่มีเลื่อยแน่ๆรับประกันได้เลยนะครับโอ้โหแล้วมีเครื่องบินอีกสุดยอด เยี่ยมไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นทำเลดีนะแต่ว่า ทางนั้นเนี่ยมันเป็นที่หลักของเราผมแล้วก็ใกล้เมืองด้วยนะครับคุณผู้ชม วิ่งมาลั่นล่าลั่นล่า ลั่นล่าลั่นล่าลั่นล่าโอเค มา come on dudes โอ้ยเดี๋ยวจะเผาแม่งเลย ไอ้ไม่ใช่ โอ้ยลืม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  โอ้โหแม่งไม่แรงเลย อีบ้า อันนี้ อันนี้เก็บไว้นี่ครับ เรียบร้อย กระสุนปืนบ้าบออะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีอีกอีกนัดนึงเนี่ยเรายิงมันไม่ตายผมเนี่ยธนูแม่งเริ่มจะห่วยแตกแล้ว ห่วยแตกมวกมวกหมวก มีล้อรถนะครับ มาด้านในเนี่ยอาจจะเจอแบตเตอรี่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องการ ไม่ไงใช้มีดนี่แรงกว่าเยอะนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมคิดว่าผมเอาปืนกลมาใช้นี่น่าจะคุ้มกว่านะฮะธนงธนูเดี๋ยวไม่เอาแม่งแล้ว ก่อนแต่ก่อน หาเลื่อยแป๊บ ถ้าไม่เจอเลื่อยนี่เสร็จเลยนะเนี่ย fuck you แต่ว่าเราได้ยานพาหนะเราได้ที่นอนนะผมถือว่าโอเคแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ไม่มีเลื่อยจริงด้วยเดี๋ยวก่อน มาฮ่าฮ่า อืม reload กระสุนปืนครับ เล็งหัวไว้ อืมเรียบร้อย reload ครับผมตรงนี้ครับ อืมไม่ตายมาได้มาได้ มาได้ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอเก็บมาครับ เรียบร้อยโอเค เก็บ อืมประมาณนี้เก็บ เข้ามาในบ้านวันนี้พวกเฮ้ยมี crossbow ด้วยครับผมนะฮะ อันไหนจะแรงกว่ากันมาอยากรู้จัง อันนี้รู้สึกว่าอันนี้น่าจะดีกว่าเอ้ยโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยสุดยอดเลยครับผมนะฮะ เอากระสุนปืนออกมาครับ แล้วก็ scope ด้วยนะฮะผมต้องการ scope อันนี้ อันนี้มาฟึบนะครับเรียบร้อยเยี่ยม โอ้เล็งกากมากนะฮะ scope โอเค เก็บไม่ได้ของเต็มฮะ เดี๋ยวก่อนนะ scope ก็ อืมอันนี้ scope มาครับ เรียบร้อยจากนั้นก็ใส่ scope ไปครับ อ่าประมาณนี้อันนี้เก็บทิ้งไปครับสุดยอด เยี่ยมสุดๆครับ อาหาร โอเคเดี๋ยวผมขอกินอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ กินแม่ง เฮ้ยอร่อยดีแฮะ เฮ้ยตรงนี้มันจะไม่มีเลื่อยจริงๆเหรอครับ เฮ้ยบ้าไปแล้วจอร์ด นี่เราเดินทางมาไกลเลยเนี่ย แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมเราวิ่งมาด้วยนะฮะ เคียวเหรอ แต่เคียวมันดูไม่เทพเลยอะคุณผู้ชมผมเคยใช้อยู่แม่งกากมาก นะฮะ แล้วมันมีอีกป่าวะเนี่ย แม่งเอ้ย เราคงต้องวิ่งไปอีกป่ะครับคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ต้องห่วงฮะเรามีนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอันนี้ถังน้ำมัน แล้วก็ตรงนี้มันมีฮออยู่ด้วย เฮ้ยไม่ใช่ฮอสิเป็นเครื่องบินนะครับ ไปเอาเครื่องบินก็ได้ไม่สนรถแล้วเว้ยสนเครื่องบินเว้ยเฮ้ยมีรถด้วยนี่หว่า โอ้แต่เป็นรถที่พังแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไม่มีลงไม่มีเลื่อยไม่มีหาเหวอะไรเลยครับ แต่เราลองไปขับเครื่องบินก็ได้นะ มาเนี่ยโอ้โหถังน้ำมันเต็มร้อยเลยนะฮะสุดยอด สุดยอดจริงๆเยี่ยมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาน้ำมันตรงนู้นแป๊บหนึ่งนะครับผมเยี่ยมสุดยอด แล้วก็เดี๋ยวผมขอแวะกินน้ำก่อนนะครับนี่คือแคนทีนของผมครับเก็บน้ำแป๊บนี่ อึกอึกอึก อึกอึก dirty กิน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  อ่าอะไรเหรอแล้วเว้ย เก็บมาครับแต่ว่ามันเป็นน้ำสกปรกอะคุณผู้ชม ก็กินได้มั้ง แต่ว่าอุ้ย ไอ้นั่นลดไปเยอะมากคุณผู้ชมฮะ ไอ้อะไรวะไอ้ค่าอะไรสักอย่างกินยาก่อน อืม โอ้เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับผมสุดยอดเอาให้เต็มไปเลยครับ พวกนี้ก็ค่ามันเอา อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับ ค่าประสบการณ์ ได้อะไรวะ กางเกงบ้าบออะไรไม่รู้ อืม อืม ซึ่งมีนี้ก็ใกล้พังแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยหาของมาซ่อมฮะ Hello motherfucker เรียบร้อยนะฮะมีตัวไหนมาอีกมาได้หมดนะผมบอกเลยฮะผมว่าได้หมดนะครับ มายังไงก็ได้คุณนะผมอะจริงๆผมขอเอาน้ำมันกันได้ไหมไม่เอา อืม สามทีแตกครับผมนะฮะโอเคครับผมแล้วก็เอาน้ำมันก่อนนะ โอเคเรียบร้อยวิ่งกลับเลยครับผมนะฮะ จริงๆฮอเนี่ยผมจะเอาให้มันแบบว่าได้ได้น้ำมันเยอะๆก่อนแล้วค่อยกลับนะครับแต่ว่าเราบินแค่นี้ก็พอมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิอุ้ยทิมทีเดียวก็ตายแล้ว กะโหลกมาก กะโหลกมากๆอืมอืมวายขึ้นมา เฮ้ยกด U ดิครับกด U U แล้วก็อัพอันนี้ไม่พอว่ะอีกสิบโอเค เครื่องบินแค่นี้ก็พอมั้งแต่ว่าถ้าเกิดเราบินไปจอดตรงนั้นได้เดี๋ยวผมจะบินนะฮะ จะบินไปหาแบบว่าหมู่บ้านต่างจังหวัดอีกโอ้โห part นี้นี่โคตรโชคดีอ่ะจริงๆนะฮะสุดยอดจริงๆเลยนะ บินไงวะเนี่ย เยี่ยม แล้วมันบังคับไงวะเนี่ยเอ้ย อ๋อรู้เลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ชิบหาย โอ้ holy fuck holy fuck เบาลงลูกเบาลงเบาลงเบาลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บินยังไงอะไรยังไงวะเนี่ย หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ฝึกบินแป๊บหนึ่ง นี่ เรามาที่ฟาร์มเราก่อนครับ เรามาที่ฟาร์มเราฮะฟาร์มเราอยู่นี่ใช่ไหมเอ่ย ฟาร์มเราอยู่ไหนวะฟาร์มเรา ฟาร์มเฮา โอ้โหเดี๋ยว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 จะตูจะกลับจุดเดิมได้ไหมเนี่ย อันนี้ที่ไหนวะ ที่เราอยู่เมื่อกี้เหรอครับ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่มั้งเอ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ เพราะว่าอ๋อนี่คืออีกฝั่งหนึ่งแน่ๆเลยครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งผมไม่ได้อยากมาตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวก่อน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  ไอ้ลูกรักถามว่ามีรถนะ ผมขอกลับไปจุดเดิมก่อนครับ จุดเดิมครับจุดเดิม นี่อ๋อต้องมาครับตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับอืม นี่ผมบินไปไหนของผมวะเนี่ย หัวทิ่มแล้วเว้ยหัวทิ่มไม่ได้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  ซึ่งเดี๋ยวมันมันเริ่มจะเกินไปแล้ว ชิบหาย mayday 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 อ้า โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมอ้าวเดี๋ยวกลับมาเมืองใหญ่เฉยเลยอ่ะ อุ้ยชิบหาย เอ้ยหมอบเลยหมดตัว หมดกันโอ้โห ผ่านนี้จบกันแล้วครับผมเนี่ยโอเค แม่งเดี๋ยวเราค่อยหาหาทางกลับจุดเดิมก็ได้ผมโอเคผมเนี่ยก็ สำหรับ Unturned เนี่ยนะผมก็ในซีรีส์นี้ผมก็คงไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอคลิปหน้านะฮะก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเริ่มกันใหม่ที่เมืองนี้ก็ได้สำหรับวันนี้ bye bye see you again นะผมเนี่ยจุ๊บจุ๊บ ลาก่อนนะฮะหมบหมอบ bye bye จ้าซอมบี้ก่อนคุณผู้ชมเฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูนี่โอ้โหยแหมคนเราไปไม่ได้แพ้เสมอไปไว้บอกเลยมันไม่ได้แพ้เสมอไปมีลูกธนูอยู่นี่ด้วย โอ้โหมีเลื่อยด้วยสุดยอดมาใครจะไฟกับผมมานี่เลยมามามาเนี่ยฮะอืม อืมโอ้โหสุดยอดมาเด้ทำไมทำไมอืมอ่าเนี่ยเนี่ยอืมอืมอุ้ยอืมมาเด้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 โอ้โห ลุยหมดแล้วเว้ยมาเด้วู้ฮู้สุดยอด